สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ เรื่อง ลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ
ลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงนะครับ เรามาดูด้านแรกเลยครับ ด้านร่างกายนะครับ เพศชายและเพศหญิง เมื่อแรกเกิดจะมีรูปร่างไม่แตกต่างกัน ยกเว้นอวัยวะเพศที่บ่งบอกว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง แต่เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ความแตกต่างทางด้านร่างกายระหว่างเพศชายและเพศหญิงก็จะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่ออายุ 5-7 ขวบ ก็เริ่มที่จะเห็นความแตกต่างทางด้านร่างกายระหว่างเพศชายหรือเพศหญิงได้อย่างชัดเจน ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันมีดังนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ 1. ใบหน้า เพศหญิงจะมีหน้าตาน่ารักอ่อนหวาน 2. เพศหญิงจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศชาย 3. น้ำหนัก เพศหญิงจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศชาย 4. เพศหญิงจะมีเส้นผมที่อ่อนนุ่มกว่าเพศชายนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านอารมณ์ เด็กอายุ 5-6 ขวบ มีลักษณะอารมณ์ที่พบบ่อย ดังนี้ เด็กๆเคยมีอารมณ์แบบนี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ 1. ดีใจเมื่อได้รับสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ตัวเองพอใจหรือถูกใจนะครับ 2. ชื่นชมหรือแสดงความยินดีกับคนที่รู้จักหรือชอบพอนะครับ 3. ชอบใจ ภาคภูมิใจเมื่อได้รับสิ่งที่คาดหวังหรือต้องการ 4. เสียใจเมื่อตนเองผิดหวังหรือไม่ได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ 5. โกรธหรือโมโหเมื่อไม่ได้ดั่งใจตนเองหรือมีคนขัดใจ 6. หวาดกลัวเมื่อต้องพบสิ่งที่ ไม่ชอบหรือจะเป็นอันตรายกับตนเองนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะความแตกต่างด้านอารมณ์ของระหว่างเพศชายและเพศหญิง เราไปดูของเพศชายกันก่อนนะครับ เพศชายนะครับ เมื่อถูกตำหนิจะอ่อนไหวง่าย 2. เมื่อได้รับคำชมเชยจะแสดงท่าทางอย่างชัดเจน 3. รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถต้องการเป็นที่ยอมรับเป็นผู้นำ ในกลุ่มของเพื่อนนะครับและได้รับคำชมเชยจากผู้อื่น และข้อสุดท้ายยอมรับความคิดเห็นผู้อื่นเข้าใจในกฎกติกาความแตกต่างระหว่างถูกและผิดอันนี้คือของผู้ชายนะครับ ต่อมาเราไปดูของเพศหญิงกันบ้างข้อที่1เลยอารมณ์อ่อนไหวง่ายกว่าเพศชายเช่น ร้องไห้เมื่อรู้สึกเสียใจหรือน้อยใจ 2. มีความรู้สึกสงสารเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น และรู้จักแสดงความเห็นอกเห็นใจ 3. ใจเย็นไม่โกรธง่าย และข้อสุดท้ายนะครับมีเหตุผล ในการแสดงความรู้สึก ถูกหรือผิดนะครับ ต่อมา ด้านสังคมและลักษณะนิสัย ในวัยนี้นะครับ สังคมกับเพื่อนและครูที่โรงเรียนเนี่ย จึงชอบเข้าสังคมและเป็นการพบปะ พูดคุยกับผู้อื่นต้องการเข้ากลุ่มและเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนโดยจะพยายามปรับตัวเข้าหากับเพื่อนที่แบบว่าอยากมีเพื่อนเล่น โดยอาจแสดงอาการโดยการแบ่งปันสิ่งของ แบ่งปันขนมหรืออย่างเช่นดินสอยางลบไม้บรรทัด แบบนี้นะครับ ลักษณะ ของสังคมทางเพศชาย โดยลักษณะแล้วนะครับจะเล่นแตกต่างจากเพศหญิงคือเพศชายเราเนี่ยจะทำกิจกรรมหรือเล่นเกมกีฬากำลังเป็นที่นิยมหรือต้องใช้พละกำลังมากอย่างเช่นเล่นกันเป็นกลุ่มเตะฟุตบอล วิ่งไล่จับหรือ วิ่งซ่อนหาถ้าเกิดเราเห็นในโรงเรียนเราก็ เล่นกระต่ายกลางสนามนั่นเอง ในขณะที่เพศหญิง จะทำกิจกรรมหรือเล่นเกมกีฬาต้องใช้พละกำลังที่น้อยและไม่ชอบเล่นคนเดียวเช่น เล่นขายของเล่นทำอาหารเล่นตุ๊กตาแต่ถ้าเกิดในช่วงเปิดเทอมถ้าเกิดครูโต้งเห็นบ่อยๆนะครับหนึ่งเลย เล่นกระโดดยาง สองเล่นอะไรครับหมากเก็บ หรือสามเห็นทำกิจกรรมอยู่บนห้องก็เช่นอ่านหนังสือหรือการเล่านิทานอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เด็กอายุ 5-7 ขวบเนี่ย จะเริ่มมีงานอดิเรกชอบทำอย่างเช่นจะมีความแตกต่างระหว่างเพศหญิงกับเพศชายอีกด้วย และ จะทำให้รู้สึกมีความสามารถของตัวเองอย่างเช่น เลี้ยงปลาสวยงาม สะสมของเล่นอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเพศหญิงเนี่ย ก็ชอบงานอดิเรกที่อ่อนโยนหรือได้ความรู้เช่นอ่านนิทาน วาดภาพสะสมตุ๊กตา ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับครูโต้งนะครับ ให้นักเรียนบอกความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงมา 3 ข้อ ถ้าเกิดนักเรียนจำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูคลิปที่เราเรียนมาเมื่อกี้ได้นะครับ